สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางสายด่วนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ29นะคะ มาชุดเน้นเลยนะคะมาแปลงร่างนะคะ73หลุดนะคะแอดมินเอา70เสียดายนะคะ80ก็หลุดนะคะเนี่ยเอา80เขียน30มา80ไม่ชอบอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง56นะคะก็มาตัวแปลงร่างนะคะ81หลุดนะคะ62มานะคะ มาเด้งๆเลยนะคะ05หลุด04หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะสายด่วนของเรานะคะเข้า2เด้งเลยนะคะแล้วก็มา3นอยนะคะนอยเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็นอยปกตินะคะก็ได้เฮกันไปเนาะตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดนะคะง่ายนะคะไม่ต้องพูดถึงเนาะแอดมินก็พยายามทำแนวทางให้เข้านะคะ บางวันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดมินให้น้อยนะคะ เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาใจงบน้อยเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับเด่นนะคะก็จะมี6 7 4 2 1 6นะคะ ตัวเน้นนะคะแอดมินให้ไปที่34นะคะ แล้วก็จะเป็น36 39นะคะเนาะ อันนี้1619นะคะ6797นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสายด่วนนะคะ โปรดใช้ สติในการรับชมด้วยนะคะเนาะมีเข้าไม่หลุดนะคะ พี่น้องปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆ ปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า